กลับมาอยู่กับช่วงสุดท้ายของรายการ True Insider ครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้กระแส Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บเนี่ยก็ แบบดีมากๆเลยนะคะ
แรงเลยใช่ไหม
แล้วก็ทั้งนอกจากที่เนื้อเรื่องเนี่ยจะน่ารักแล้วหลายๆคนค่ะถามเข้ามาว่า
อืม
เอ๊ะเพลงประกอบซีรีส์ชื่อเพลงอะไรนะคะ มีเพลงหนึ่งก็คือเพลง Kiss Me นั่นเองซึ่งเพลงนี้นะคะได้พี่ไมค์กับพี่ออมมาร้องคู่กันด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปขยายกับสกู๊ปนี้เลยค่ะ
อืม ครับ เชิญเลยครับ
ได้แค่มองแอบมองเธอไกลๆจากตรงนี้ แต่ทำไมหันมาสักที อยากจะรู้ ว่าเธอคิดยังไง บอกได้ไหม เธอมีใจให้กันหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ออมค่ะ
อ่ะสวัสดีครับไมค์ครับ เอาเลยเหรอ
<laughs> วันนี้เราสองคนก็มาอัดเพลงค่ะ
เออ
Kiss Me เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของเราซึ่งแต่งโดย
อืมครับ
ไมค์ พิรัชต์ค่ะ <laughs> อ่านี่
และพิมพ์นะครับ พิมพ์ไพรา
มีน้องอีกคนนึงนะคะ
ครับผมนะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะเพลงนี้
ก็เพลงนี้เนี่ยคือด้วยคอนเซปต์เนี่ยคือเราเราเอาตัวซีรีส์เป็นเป็น main concept เลยก็คือเรื่องของการ kiss นะครับผมนะฮะในเพลงนี้ก็จะมีคำว่า kiss ค่อนข้างเยอะเอ่อถ้าใครเคยได้ฟังเพลง Oh Baby I เนี่ยของ Full House เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเอ่ออันนี้ก็เหมือนเป็น Oh Baby I เอ่อเวอร์ชันสองที่แบบทุกคนจะได้ฟังกัน
อืม
ก็จะเป็น feel ที่มันเป็น beat ที่มัน
คล้ายๆกันใช่ไหม
คล้ายๆกันแต่ว่ามันจะมีเร่ง beat ขึ้นมาหน่อยหมายถึงว่าความสดใสร่าเริงของมันอะไรเงี้ยฮะก็จะแบบว่าเป็นน่ารักน่ารักหน่อยอะไรเงี้ยเป็นเพลงกุ๊กกิ๊กใสๆปกติ
อือหือ ก็เป็นงานง่ายของไมค์นะคะเป็นแนวถนัดแต่เป็นงานยากของออมเองค่ะ
ครับ งานง่ายๆของไมค์จะเป็นงานยากของออม
งานยากของออมเสมอ
ครับ
ไม่เข้าใจเลยเนี่ยโจทย์ยากตลอด
ครับผม ครับวันนี้ก็จะเคี่ยวเข็นนิดนึงนะครับในเรื่องของการเอ่อคุมอัด
Oh baby I just wanna kiss you Be my baby เปลี่ยนโลกนี้ให้กลายเป็นสีชมพู
ทำไมต้องทำลายสมาธิด้วยเนี่ยไปอยู่ตรงนู้น
ครับวันนี้ก็จะ
เคี่ยวเข็นนิดนึงนะครับในเรื่องของการเอ่อคุมอัด
นี่วันนี้มาคุมร้องค่ะนี่วันนี้มาอัดอัดร้องค่ะ
ออมสุชา ครับผมฮะ
คือมันก็ยากอะค่ะคือมันยากหมดอะสำหรับออม <laughs> คือนี่เขาง่ายก็เป็นนักร้องร้องแบบ feel
บ้าออมร้องเพลงเก่งจะตายร้องได้ยินมาหลายเพลงแล้วที่ร้องอ่ะ
no ฮะคือไม่ไม่ดีเลย
ดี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 ไม่ใครบอกไม่ดีเลยออมจริงๆเป็นคนมีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงมากครับแต่ว่าแค่เอ่อไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะจริงๆก็ทำได้ทำได้ทำได้
อย่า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  ไม่ลองดูวันนี้ก็ก็ลองดูว่าจะยังไงไงร้องแบบแนวแบบตะหลิวไงไหมบอกว่าเวลาร้องร้องแบบเหมือน
ใช่ใช่ใช่แบบให้เออเออ
feel แบบเป็นตะหลิว
อะไรเงี้ยเป็นเป็นตัวละครอยากได้
คือร้องไปน้ำลายไหลไปหรืออะไรเออเออ
เพราะว่าเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่
เออเออแบบไหน
ไม่ใช่เมื่อกี้ตอนเขาซ้อมเขาร้องแบบ Baby baby
Baby baby ไม่เราร้องตามพิมพ์อ่ะแล้วพิมพ์เขาร้องแบบเซ็กซี่อ่ะเออเขาเป็นคนที่แบบมีเซ็กแบบมีความ
แล้วแบบ แล้ว แล้ว
sex appeal เวลาร้อง
แล้วนี่ก็แล้วนี่ก็ใส่แบบ baby
ก็แบบ อ๋อก็ต้องร้องตามพิมพ์เนาะ
baby แบบมันก็แบบต้องกดเข้าไปแล้วแบบเอาเอาเอาเป็นตัวละครเอาแบบใสๆอะไรเงี้ยเอาแบบเออเอออะ
ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกไงพยายามบิวว่าตัวเองแบบเออเออตั้งนาน
ต้องแบบต้องแบบเซ็กซี่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ค่ะก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงเนาะ
Oh baby I just wanna kiss you baby baby ให้เราสองได้มีความรักที่แท้จริง
โอ้โห เป็นไง
เพราะนะหนูฟังแล้วใช
น่ารักดี แล้วภาพทั้งส่องคนนี้เขาทำงานด้วยกันทีไรเนี่ยนะแฟนๆก็แบบจิ้นอ่ะ
ค่ะ ใช่แต่หนูดูอย่างนี้หนูก็จิ้นนะแล้วก็ดูตอนล่าสุดนี่ยิ่งจิ้นเลยตอนป้อนเผือกป้อนมันกันนะพี่พี่มี
อืม เหรอ เหรอ
feedback เขาบอกว่าเราสองคนควรคู่จะเป็นคู่กันด้วยนะ
ชีวิตไม่สิ้นก็จิ้นกันไป นะครับ
<laughs> ค่ะ